เอาผู้ใดมีความสามารถออกมาเลยมามารับสายกันน้องเอกผู้นี้เพื่อกันนะ
เอามาโหลดว่าแต่บ่แม่นบักแพรนะลำได้เบิด
โอ้ มีงานบาน
โอ้ยเศร้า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 บ่ต้องเล่นบ่ต้องเล่นเศร้านักดนตรี นักดนตรีปะมือกลองเอาไม่ไปแกล้งฉี่ได้เลย
ไม่ยังไม่
มือกีตาร์มือเบสมือแคน
เงียนซับเงียนซับ
นี่เศร้าบ่ต้องเล่นให้มัน บ่พอใจแล้ว
ผู้ ผู้ใดครับเนี่ย
นางเอกครับนางเอกครับ
ว่า
นางเอกคนใหม่ครับ
นางเอกยังคือดังดำ
หากินฉี่หมาหัวกันมา ไปเศร้าแพ้แพ้เฮาขอลองหลายๆเถอะเพียนเพียนที่เคารพเพียนที่เคารพรัก
โอ้ย เอ้า
โอ้กูสอนแต่ไฟพระเอกกัน
ใช่ละไฟโอ้ยกูเสียลำเกียงแล้วหุ่นปากมามา ไปไปไปบ่มีผู้ใดเบิ่งหรอกไปไป
โอ้ใจก่อนทุกพระ
ไป บ่ต้องมาอดใจก่อนพี่น้องเบื่อพอตายแล้ว เอาผู้ใหม่มา
ท่านได้ถามมันไปเดี๋ยวนี้
ที่ไปถามหาสิแตกยังเขาจะแหละว่าแห้งเรา
โอ้ใจก่อนทุก
บ่ต้องอดวัคลีไปหาผู้ใหม่มาอย่าเอา
โอ้ย ไป ไปคือตกไก่เลย
ไปกินเลย
ฮะ
ใส่ไปแหละ
เป็นยังไงนางเอกเป็นยังไง
ไปวันนี้ก็ฉี่แตกก็มองแล้ว กูว่าจะไปกูว่าจะไปฉี่มืออนออกวันกูเลยวันนี้
เอา พ่อ
เออ
โอ้ย
ผมเป็นยังวะฮะเนี่ย
เอาโมโหตัวเลยบ่อยู่เนี่ย
บ่
เอาจะเป็นบ้าดิบ่อยู่
เป็นยังบ่
ถีบนางเอกจนตกฟากฟังบุญ
แม่นบ่โอ้โถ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 
เออ ไปทราบไปสิ
นางเอกไอ้ขอ
ไปสิลำใส่อยู่ ไปสิลำใส่เจ้าอยู่ พอแล้วไปว่าเป็นละแอวลากแล้ว
พระเอกพระเอก
ตัดจักเทียบ่ขนดังนางเอก ขนดังนางเอกนี่ไม่ตัดจักเทียบ่เดียวเดียว
บ่มีเวลามีแต่ไปล่ำ
ไอ้ขอโทษ
โอ้ยพี่แม่จ๋าอย่าเห็นแท็กซี่ถอมันเจ็บแล้ว
โอ้ย โอ้ยนิสัยอายบ่มีจังสันจักเทียอายบ่ได้ตั้งใจอายลืมตัวอายบ่รู้ตัว
ส่วนมันตั้งใจกูสิบ่ได้เมาเอารถเอาเมา เมารถไปเอาอยู่ฟากห่วย
เวลาไป
พี่
อืม
พระเอกนางเอกเอ้ย
โอ้ย
ไปไปเล่นอยู่กลางกลางคุณพี่น้องคุณบ่เห็น
โอ้ย
อาศัยกูคักๆรถกูปวดเอง
โอ้เอามาขึ้นรถเหยียบหมาแต่บัดนี้
ไปอย่าถีบอย่าถีบแต่รถสุดอย่าถีบอย่าถีบมันกับบอกค่ะ
มึงก็อาศัยกูคักใส่กูเนี่ย
กูสิย่างได้บ่บัดนี้
กูปวดเอ
เป็นยัง
เมื่อนเช้าไปตลาดสิบ่คั่วถ้วยก็เจ้าแตกเบิดติบัด
เอาเอาไปยังเนี่ย
ฮะ
ไปยัง
โอ้ฉี่ข่อยเด้อเนี่ย เมียนฉี่ข่อยเนี่ย พี่แพ้
ไอ้ขอโทษ
พี่แพ้เห็นน้องเป็นอย่างคือตีนถีบตีนทางกักแท้
ไอ้บ่ได้ตั้งใจ ขอโทษด้วยล่ะเด้อ
โอ้ เช็ดน้ำตาพี่ว่ามันเช็ดขี้มูก พี่แพ้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าบ้านยังวะเนี่ย
เอาล่ำตัวบัด
เอา ตะกี้คือว่าสิบ่ลำใส่เขา
ถือตีนเขาแล้วมันจะคิดพ่อตัว การเห็นน้องเป็นกายปล่อยน้องไปกินกล้วย
ตัว ตัว
อย่า
โอ้ยยังนอนอยู่เนี่ย
อย่าตะ กล้วยตุลาน ยันตะกูจับงุมไว้แล้ว
โอ้ยโอ้ย
การเห็นน้องเป็นคู่
โอ้ย
โอ้เสียงดีนางเอกเสียงดี
ยังดียังดีไปแต่เล่นตนพร้อมได้เดี๋ยวนี้
ท่านพอดีก็บ่ได้ผ่านซองหา
โอ้ยขี่รถผ่านซื้อไปกับผ่านได้หรอก
การเห็นน้องเป็นคู่
อืมเศร้าไหเศร้าไห
ไอ้ควายน้องไปกินยา การเห็นน้องเป็นหมาให้เตะขี่มาซื้อ
สำนวนคุ้มค่ายขนาดได้เดียว
คมกว่านี้ก็มี
อหย่างเหรอ
ไม่ยังไง
มีดโกน โอ้ยขั้นเห็นน้องเป็นไก่ เอิ้นน้องไปกินข้าว
มันบอกคือไก่ได้เหลียวบางดาเดี๋ยวเนี่ย
คือหยัง
ยังคือยัง
โอ้ย ขนตาเจ้าเขตเลียดอยู่ ตาแมวม่อนตัวเนี่ย
นางเอกซื้อยังเนี่ย
เออสิ โอ้ ผมหอม
อะ
ผมหอม
เล่นเรื่องนั่งผมหอมบ่ อ้าตะวีกะวีบ่ได้ เอาจำเป็นละเล่นเรื่องยังก็เล่นน้ำระย่านตีนเขาเด้อ
อีพ่อ
ฮะ
มาเปรียบเป็นไก่เป็นกายังไงเนี่ย
มันแล้วมึงแล้วมึงหนาบ่คือ
ผมเบิ่งแล้ว
หนาคือคือแมว
หนาแมวม่น
การเห็นน้องเป็นแม
หนาแมว
เออ
ว กวดน้ำเนี่ยเป็นตัวแดง เป็นนั่งผมหอมแล้วยังให้เป็นแมวอยู่
โอ้
พี่จ๋
นาง
โอ้ย
า
นาง
คอยเล่นน้ำยาเขาบ่เล่นน้ำดอก
เอา
เอาคือไปว่าสั่นบ่บ่เล่นดีอยู่เนี่ย
จัก เพศเอาเอารถอีหยังก็ได้
อ่อนวอนแม่อ่อนวอนเขาแม่อ่อนวอนเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้
เอิ้นเขาควักขึ้นมาครับ
กลางให้แก่มุก
บอกเขามา บอกเขาแม่
สร้างมาป่านางไว้ กลางนะ ยังอีก
มึงมันบ่อีโตกง
เออ
อีนางเอก
นางเอกนางเอก
เป็นนางเอกเลย
นางเอกคือโตกง
นางเอก
พูดแต่ว่ามึงมีปัญหาเสียเหลือเกินนะ
เจ้าแม่นไผ
โตกง
โอ้โห โอ้มันพระเอกนี่บาดเลย
ตกลงว่ะ
อืม
ปาดมาแขนให้ก็ข้าวต้มมัดใช่ปะ
มองได้
อีหามึง
มองได้มองได้คือมองได้คือ
เนี่ยตาเอวขึ้นไปหาข้อบุ้ยแขน
กูกินข้าวหัวตะอิ่ม
นี่มองนี่ข้าวต้มมัด มองนี่ก็สิแม่นมกมัม
บ่ต้องมาบอกเลย
พี่จ๋า
ยัง
พี่เอิญพี่ลูกแพรมาล่ำใส่
บ่ให้กูนี่ล้ำใส่
อืม
กูเบิ่งมาโดนแล้วกูมันใส่มาโดนแล้ว
อืม
โอ้ยพี่
เจอแล้วเจอตัวโกงแล้วบาดเนี่ย
มักมีปัญหาหลายเป็นบ่
หนูยอมแล้ว
ถ้ามักมีปัญหาเดี๋ยวกูจะถามมึงตอบได้ไหม
มันตอบได้ก็สิตอบตอบบ่ได้น้องก็สิยกเลิก
อะไรเอ่ย
จากแล้ว
กูว่าท่านได้ถามดิเนี่ย
เอาอะไรนี่บ่แม่นถามหรอบ่ คันว่าอะไรนี่คือถามเด้
อ๋อ
เอ่ยนี่ฉันไม่รู้ว่าอะไรเอ่ย
มันยังไม่ครบ
มันนี่คือแห้งก็เขาแต่ว่าเพื่อน
เออ
ไป
อีหยังเอา
จักไหม
อีหยังบ่แหลมบ่ห่อน
บ่แหลมบ่ฮ้อน
อืม
อ่ะ
ขอเปลี่ยนคำถาม
ไม่ต้องเปลี่ยน
ตอบก่อนตอบก่อน
หนูไม่รู้ค่ะ
อะไรไม่แหลมไม่ร้อน
ไม่รู้
ตอบได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
กูจะตอบให้
ตอบแน่
เฉลยเฉลยเฉลย
ตู้เย็น
โอ้ยอย่ากินง่ายหลายว่ามันก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ปรุง
เอามันก็แม่นตัว
มันแปลว่าจังไหนเอาอธิบายดูเอา
บ่แหลมบ่ฮ้อน
บ่แหลมนี่แปลว่า
ตู้
บ่ฮอนแปลว่า
เย็น
รวมแล้วเป็น
ตู้เย็น
ตายเพราะว่า
เดี๋ยวเนี่ยมาแล้ว
กูบ่น่าเป็นนางเอกมีปัญหาเลยวะ
กูถามอีกไง
ถามรถพี่
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฮะ
อะไรเอ่ยอยู่บนไอศครีม
ฝาถัง
ไม่ใช่
คนขับรถมอไซค์
ไม่ถูก
คันโฮม
ไม่ใช่อีกแล้ว
ตะเวน <laughs> ซุ้ม
ไม่เลย
มันหยังซะนะ
คางคก
นี่หรอกกูได้เกี่ยวข้างโคงไปตั้งแต่สกิปมึงเศร้าเอาต้องไปเป็นต้นไปตัว
ไม่เคยฟังเหรอ
ยัง
คางคกขึ้นอะไร
คางคกขึ้นวอ
เอวอคืออะไร
วอคือไอ้สคริปห่วย
คางคกขึ้นวอแสดงว่า คางคกอยู่บนไอศครีม
วันนี้พี่น้องจะได้กับเอาที่พี่น้องจะได้พ่อกับนางเอกเปลี่ยนบท อยากมาโกงที่เป็น
ไม่ยังบ้านไม่ยังบ้าน
ไม่หยัง
นี่นางเอกจะเป็นตัวโกงได้บัด
เอาแท้ไม่บัด
โอ้มันหนักขึ้นกัน ไม่เอา
ให้ถามเนี่ย
หยังล่ะครับ
มึงแม่นบ่เป็นตัวโกงที่มีปัญหาหลาย
อัน ผู้บ่า
บัดนี้นางเอกก็มีปัญหาคือกันเด้
อันนี้แหละตัวโกงครับ
อยากทราบว่า
โอ้ไม่ค่อยเป็นปานนี้เนาะ
อยากทราบว่า
ฮะ
หมูกับรถทัวร์อะไรสูงกว่ากัน
หมูกับรถทัวร์
เออ
รถทัวร์
ผิด
ไม่ยังคือผิด
หมูสูงกว่า
ทำไมถึงสูงกว่า
รถทัวร์มีกี่ชั้น
สองชั้น
หมูมีกี่ชั้น
ตายว่าบอกตัวโกง
หมูมันสามชั้นมึงโชว์ไว้ใจบ่ต้องไปเป็นต้นไปมึงต้องเป็นทาสของนางเอก
เอาจากสี่ยายไปตาเถอะ
ไม่ยัง
เป็นตัวโกงครูซะ
เป็นผัวเป็นผัว
ไปลูกไป
เป็น
จะเลย
พ่อจะพาไปหาแม่
ผัวเป็นเมียกันไปเลย
เมื่อนี้สิพาไปหาเจ็บหนี้เจ็บสินเพราะว่า
เจ้า <laughs> แม่ของเจ้าไม่เห็นเจ้ามานานแล้วจะจำได้ไหมไม่รู้นะ
คนมายืม คนมายื
ยังนอกกัน
<laughs> เออแต่งตัวดีๆอย่างงี้แม่เอ
มนี่ยืมสิน ห่วย เออนั่นแหละคนมาจ่ายหนี้แล้วพี่
อ
เห็นบ่เท่า
ออกนาเลยเอาน้ำ
เรียม
คนเอาน้ำ
เรียมเอ
คน้
ย
เอาเลี่ยมใส่อีกบัด
เยี่ยมมาแต่
พูดเรียมมาแล้วเรียมมา
เลียม เลียมสองคนเลย
เรียมจ๋าจำขวัญได้ไหม
ขวัญที่นั่น
เออ
ขวัญจ้ะ
มันจะเป็นขวัญขวัญก็สิเป็นมีดเท่าแล้วสัน
มันจะจำได้ไหมนี่น่ะ
ไป ไป
ใครใครพ่อ
แม่
แม่
เออเท่าเขาเจ้ามาท่วงนี่
เออ
พวกนี้บ่
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาแล้วก็
บ่
หนีไปมึง
เจ้า อีหยัง
อิหยังบัดนี้
มันเป็นใคร
ไม่ยังไป
อันนี้ตกลงกันแล้วสิเป็นผัวเป็นเมียกันสิไปจะเก็บนี่
อ้าว มันจะเป็นผัวเป็นเมียยังไงเมียกูอีเหลี่ยมเนี่ย
เอา
ยังอีก
ข่อยนั่งผมหอมเนี่ยบ่เป็นอีเลี่ยมเด้ เจ้าเบิ่งคักๆด้วยล่ะ
อ้าว
แม่
มาจะใส่อีกนั่นน่ะ
อ้าวงงงง
แม่จ๋าแม่
เดี๋ยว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 
งง
แม่กลับบ้านเถอะ
อย่าพ่ออย่าพ่อ โอ้ยไม่ยังเดี๋ยวนี้พวกเจ้าพักกันเล่นเรื่องไหนเดี๋ยวนี้
จำลูกไม่ได้อีก
ลูกจะได้ขึ้นเป็นจังซี่
เอาอย่างนี้งงอีก
งงอีก กูเป็นยังมือจะควานจะโตโกงนะ กูบ่น่าออกมาพี่
อะไรวะ
ผู้ใด
ห่างกันแค่นี้มึงทำให้ลืมเหรอ
เอาเล่นกันเล่นเจ้าเล่นเป็นตัวได้ก็
ไอ้ขวัญ
ไอ้ขวัญขวัญเป็นอีเลี่ยมแม่นบ่
เออ
พี่ขวัญ ทำไมถึงมาสาขนาดนี้
โอ้ย ตะกี้คือว่าสิบ่เล่นน้ำเขาอยู่น่ะ
ถือตีนเขามันสิเล่นน้ำเขาเขาละบักตัวโกงกันไปสักก่อนนะ
เอามึงนอกใจกูติบัน
เดี๋ยวว่าท่านนอกเล่นน้ำเขากัน
โอติ
อีเรียม
อันไหนเราขวัญ
มึงจำคำมันสัญญาได้ไหม
ถ้ามันสัญญาอย่างละพี่
อยู่กันมาจนมีลูกมีเต้าด้วยกันเนี่ยมึงลืมไปแล้วเหรอ
ใส่ลูก
เนี่ย
โอ้ แม
เนี่ย
่
ลูกสุดที่รักของเราเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไผไผเป็นลูก ไผเป็นลูก
นี่ลูก
ไผเป็นพ่อ
นี่
พ่ออายุหลายปานใด
สามสิบต้นต้น
แล้วลูกอายุเท่าไหร่
หกสิบต้นต้น
ก็แสดงว่าข่อยได้ลูกก้อนได้ผัวตัวฉันนะมะ
ไปเลยกู
เฮ้ยอย่าเล่นเลี้ยงนี่เถอะเว้ยข่อยไม่อยากออกลูกก้อนได้ผัววะ
โอ้ย
อันนี้ก็ปึกจริงๆเลยที่บอกเขาว่าข้าขวบพบขวบมันก็แล้วไปการแสดง
อย่าบอกว่าหาขวบอย่าบอกว่าหาขวบเถอะ
กูไม่รู้เนาะ
เรียมเอายังไงจะกลับไปอยู่กับพี่ไหม
เอากลับกับกลับตัวพี่บ่ได้ว่าแต่ว่าเอาลูกเขานี่ขอยบ่ยอมรับได้นี่
ทำไม
แม่
ขอยบ่ยอมรับแล้วคันเฒ่าปานนี้ลูกว้า
แม่
เอาไปอยู่น้ำพอง
แม่จ้า
บ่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 เอาบ่เอาเอาสิ
อ้าว ช่วยกันเลี้ยงที่มีมาด้วยกันช่วยกันเลี้ยง
เอา
ไหวไหว
เอาสิเอาสิไปเอาสิไป
เอายังไง
เอาฉี่ยัดปากให้มันตายซะลูกนี่ไป ไอ้นี่โอ้ย
เดี๋ยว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 หยุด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 
โอ้ยจะได้อยู่เนี่ย
ยัง
หยุดหยุด มึงเล่นเรื่องหยัง
รอยไถ
มึงเล่นเรื่องหยัง
คุณสร้างคุณแผน
เอา เอาเราเว้ย
มึงเล่นเรื่องหยัง
นั่งผมหอม
ตัวกง มึงเล่นเรื่องหยัง
เท่าหัวคอหล่อ
เราต้องงง
คนละเรื่องต้นนี่ไหม
คันเป็นลักษณะของกระยูบ่ได้ขออายคนขอไปก่อนเลยเว้ย
เดี๋ยว มาแก้ไขแก้ไขแก้ไขหน่อย
เล่นรถเล่นแบบหมาเล่นแบบสูนี่
อะไรอีก
เอา เอาดี
เท่าปันใดก็ยังเฮ็ดคือกู นุ่มแน่นด้วยนี่ถีบเอาถีบเอา
โอ้
หมาเอ้ย
เอา
ๆก็นี่แม่
โอ้มาแก้ไขเร็ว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 
โอ้เอาบ่ยากหรอกพ่อ
แก้ไข แก้ไขแก้ไข
ถอนแล้วก็แล้วดอก
ถอนเล่นบ่
อืม
เอาถอนถอนพี่น้องถอนถอนหน่อยถอนหน่อย
พาพี่น้องเขาถอน
ถอนถอน
เดี๋ยวก็ม้วนเอง
อืมถอนถอนมันงงอะมันงง
เออ งิงงิงงักมันเป็นงิงงิงงักงัก งิงงิงงักงักมันเป็นงิงงิงงักงักมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นอยากเตะจักกักมันเป็นบอกคึกบักคักตึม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 ตั้ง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 ตำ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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน เอ้ย สงลงเสียงเลงมันเป็นสงลงเสียงเลงมันเป็นบอลงบอเลงมันเป็นคือโซบอเข่งมันเป็นวิดบินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลงตึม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 ตั้ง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 ตำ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 จังสีมันต้องถอนนะจังสีมันต้องถอนนะจังสีมันต้องถอน โอ้ย ถอนอย่างเดียว กินเราว่าคืนมามาซื้อมาแกมมากอมแกมมาคือคันในมาถอนละสวงวะสวงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นสเมมันเป็นอูอูอะ มันเป็นสเมมันเป็นอูอูอะอะถ้าตอนคือสีสวงวะมันเป็นบือบือบาบะจังสันเราจังสีซะตึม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 ตั้งตั้งยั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 งไงจังสีมันต้องถอนนะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน โอ้ย สงลงสิงเลงมันเป็นสงลงสิงเลง สงลงสิงเลงมันเป็นสงลงสิงเลงมันเป็นบอลลงบอลเลงมันเป็นคือโซบะเข่งมันเป็นวินวินสิงสิงมันเป็นองลงเองเลงตึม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 ตั้ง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 ตำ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 จังสีมันต้องถอนนะจังสีมันต้องถอนนะจังสีมันต้องถอน โอ้ยถอนอย่างเดียว กินเหล้ามาขึ้นมาบ่ซึนมาแกมมากอมแกมมางืองะคัดได้มาถอนแล้วทรงมาทรงมาจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนถอนแล้วจังสีสวง มันเป็นสมเมมันเป็นอูอูอะอะ มันเป็นสมเมมันเป็นอูอูอะอะพอถอนคือสีสวะมันเป็นบือบือวะวะจังสนโนจังสีซะติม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 ยัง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนใดนี่โมเมนต์ฝั่งใด ขอบคุณครับ มันต้องถอน
ผ่าน
จากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
ของแท้ของจริงจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
ครับ
พี่น้องสนับสนุนของแท้ของจริงเด้อมันต้องถอนของปอยฝ้าย
ครับ
แล้วก็ปีนี้มาใหม่
มาใหม่
มักแล้วครับ
แล้วก็
เจ้า ปาด
ว้าว
มันคือเห็ดด่างแหแต่
คือมาแบบรุนแรง
ผู้ข่อยสิมาหาสอน
สอนยังสอนกุ้งบ่ มึงกันนี่คือเขาเขียบแต่
เอาได้ยินมาถอนถอนสันดอก
ถอนมาผ่านไปแล้วมันต้องถอนผ่านแล้ว
ค่ะอันนี้ดาวท่องกสิมาในเพลงมันต้องหลอนค่ะ
หลอน
หลอนหลอนกันหน่อยหลอนกันหน่อย หลอนนะครับ
คือสิหลอน
ร้อนนั่นแล้วผัวมิตรถอนแหม
โอ้ย
ฟึดฟึดปัดปัดมันเป็นกับฟึดกับปัดโอ้ยฟึดฟึดปัดปัดมันเป็นกับฟึดกับปัดมันเป็นบ่จูดบ่จาดมันเป็นอึดอึดอัดอัดขอผัวกับมิตรขัดมันเลยหึดหึดหัดหัดตึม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 ยัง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 จังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อน โอ้ยเซ็ง บูบูบาบาบมันเป็นบูบูบาบาบ บูบูบาบาบมันเป็นบูบูบาบาบมันคือจะได้จะปาบมันคือสีส้มยบยาบส่วนผัวเมามาเข้าผับบนหล่อนคงนอนบนหลับตึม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 ยัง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 จังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อน หลอนเด้นี่บ่แม่นถอนเด้ นอนอินบัดคืนมันมาตื่นบ่มวนบ่ไม่ได้บ่ควรมันงึงงะงะขันไปหาร้อนทรงวะทรงวะไปหาร้อนกันหบปะจังสี่มันต้องร้อนจังสี่มันต้องร้อนถอนแล้วจังสิร้อน
หนาวหนาวฮอนฮอนมันเป็นหนาวหนาวฮอนฮอน หนาวหนาวฮอนฮอนมันเป็นหนาวหนาวฮอนฮอนย้อนมันอยากกินสมตอนเป็นอยากกินสิ่งคล้วยดอนตั้งผัวมีแต่หาทอนเนี่ยออกคนออกฮอนตึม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 ต้อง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 ต่อยจังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อน
จอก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 มันเป็นท้องห้องจอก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 มันเป็นท้องห้องจอกจอกมันเป็นหายใจบ่ออกวังเทิงผัวบ่ได้ดอกเอาแต่นอนกลนคอคอบ่หลอนนอนบ่ได้ดอกทึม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 ลอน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 
จังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อน
ปากกระบอก
ตั้งเว้ย ตายแต่ถอนมันอ่อนแอและข้อตกแต่แสะมันมึงบังงักก็อยากหาร้อนให้ทรงวะทรงวะไปหาร้อนกันหบปะจังสี่มันต้องร้อนจังสี่มันต้องร้อนถอนแล้วจังสิร้อน
หนาวหนาวฮอนฮอนมันเป็นหนาวหนาวฮอนฮอน หนาวหนาวฮอนฮอนมันเป็นหนาวหนาวฮอนฮอนย้อนมันอยากกินสมตอนเป็นอยากกินสิ้นกล้วยดอนตั้งผัวมีแต่หาถอนที่เมียออกฮอนออกฮอนตึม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 ต้อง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 จังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อนจังซี่มันต้องร้อน
โอ้ยได้หาร้อนเราไม่แห้งท้องเด้